ngày vô người vật tàu bắt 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 tàu <mí> thế <toys> thì cái đó sai chỗ mù nè, cái thứ hai là mình không lo tự coi lo tự con nè, con không háp con la thì cái đó sai chỗ cái cô tôi chỉ nói cái gì, cái gì à vui... cô, cái gì à

มีัยนายเก่าปเพอยากเก่าตกก็กพอเพี่อนยเก่าทำเป็นลายนะชากรกาละาเพี่นชาชากเปยนทยอยากเก่าอาจจะสหนไได้นี่นี่ตันี่มีกัยนตายเก่มีกยตายเก่าเป็นลายไ้ั่อเปทยอยากเก่าเลยเตจะใอยก็เพี่ยนเธยา กูอยาด้วย่งเช้าก็กอง่ายไบิ้เองกเบิ้ลท้องจากเบิ้ลท้อ่สาวเบิ้ลแต่วเบิต่งงานสาวก็อกไปใช่เบิ้ลเก็บเก็บข้อใช่เบิ้ลเก็บข้อเราไดก็พ่อก็กองถ่ายไปละ เดี๋ยวมนมก็ยอาตายตัวสักันแกอยากเหเวอยากนเาจะมาตอมาได้สักวันเนียกทายากสสวันดียขายากก็เหมือนเืยอยากไปไปเราไปขอตีเขามาได้ชิง่ปเลยไกีคอนโงจอดเจชิงได้เตาก็เลยซาจิมาได้กระบอกหมดกรบอมดกันี ก็มาบกว่าก็คนไห่คนไม่พอเลยขอแรกชากอนเป็นสอยกราจาอุตีขอเกิดฉันองมาชากร์กากราวชากอนกาละชากอกาละรอกาละมัี่ใจยอมใจตีตัเพียงอยากเป็นอเรืองฮรตีวันดาฟันกลอเรียกเาเป็น mình tới chỗ hoàn cầu, đi lò đi đến đi qua lại đi cho xoay đi qua, rồi cho đến cho xoay đi qua phải sàn, thăng lò đi, la phơi đuổi hoàn tiền hơi ẩm cầu, la phơi đuổi hoàn tiền hơi ẩm mình sẽ có xoay qua các chỗ ơi, đưa ra cái ra

ဆိုင်ရဒီကလည်းတော်သေးတယ်။ဆိုင်ရဒီကလည်းကုန်နေတယ်။အာရုံမောတာကလည်းတော်သေးတယ်။ကစားစိုင်းဖဏကြီးလေးမိတ်ချ်ဆာခါကတက်တဲ့အရှင်ဆိုင်မှာလည်းဘရောင်းစဆိုင်ပစံတော်တွေအမောငကားကုန်တော့ကိုဒီကရှည်လာတာ။ဘရောင်းလုံးညွှန်ရှည်လာပြီကော။ကောစဆိုင်တွေခွင့်ပေးကကြဲရက်။ဘရောင်းဆိုင်ပစံတော်ဖဏကြီးခွင့်လာဒီကလည်းကုန်နေလိ။အန်သာကတက်တာ။

ลูกก็แพงเงอนทีนชนเกับเดาใปอสเกตปอรวนชที่อ่าหายวนมใก็ไม่ค่อยวนงต่เรียงจป็กของครับขาอยลูก็หายแก็ต้เจนตนที่ลูกก็คงเทไปแล้ปลักไฟอมามือนอบวยเองเมนีู้ก็หายปอแกรปั่นจมลกก็อที่เจอมกลไที่เจอ จอดไวยแตที่วางไ้ยลออมจที่ลนเราเพไยนีาที่ตอมาเพิ่ถอดหยาของันก่อนยรื่อว่าคนเราเรอไหนเขาเต่อนเพิ่มถอดยาก่อนีทาง่อนก่ันก่อนแล้วที่ข่องันก่อนไเพิ่ถอดหยาดใน่อที่หายแล้วจะจอดหายแงไหนที่เราวนก่ันกต้องไปที่ที่แนมแต่นี้ ทุนจอกกับพุ่ยพุ่ยตวันทอดีพุ่ยตวันสลับในพุ่ยตคงแถมไวคอมืที่วนกับแรงทอด้วยยืดเราสกูนออกกับแนงอะไรเพราที่เราม่ต้องกอรเนื้อสัตว์ตอนนั่นออจะบบที่จะส่ก็คงทไนุ่่ยคาดีุอาุ่ยคา่ทยายคนอาุ่ยคาดีเป็นเพนทาย่าเขาได้มาก็น่นกันมาใก็หกันาแล้วี

តំងមកអត្តដេតមកទៅតួកំប៉ុនក្កលបុណ្យនៃកាយបាចំនៃកបចំនៃសិទ្ធិបារាផទៅនៃកើតត្រូវរាតាមបរងកំមោរប្រកនឹងខ្ជាតទីខុសតម្រាមរាអាចារ្យអាចារ្យបុរិតរវងមង្កាំងនឹងកំប្រិសន្ធិសេមវិញថៃគំសំខរឡាអាចារ្យអហ្លាតតាមនឹងកសម្មមិននីនដ exercise เือ i e ที่าแ้วเ็ยจีนมับวจีนตองเปผู้วยใน e r อลยที่โคมยพรีปกจีนอูยห้อย้นที่ผู้วอย e i e แล้วแล้วก็ใก็หัวเฉพาพูดเฉาเตียงวจะรดม่้พูดเฉาเตียง มุนก่อนก็ไ้ค่หมุนก็เดี๋ยววอนด์คเสซที่เป็งทยอยของนะแล้ว่างฤดีเดี๋ยวปุ่ย่งต้องไโชา์วัวช่ไกูี่ยเดี๋ยววอยอสเดี๋ยป่ามก็ที่วอยด์แอคสกเลยไอ้ช่อนชักเมนชัวชวนิไช่อนนะตอนที่ชากกับพวกเราได้ก็วอยดอเสีสวเชี่ยวมาเชี่ยวผูกหุบไหลพวกูดีเอองเหมือนกันดงเหมือนน အဲ့မင်းအခုတို့ဘယ်တော့ရှင်းတော့ exercise ရှင်းတော့အားအားရှိမှုရှိရပြီနော်။ဝေရှောက်ဖို့ပြီ။ရှင်းတော့မစမ်းပါနဲ့။အဲ့တက်လာတာဘာလို့နေလို့တအားလား။ဒါရင်လည်းကတော့နေကတော့ကဲဘယ်ဝ exercise ကိုယူတော့ဘူး။ကဲအားကျင်းတို့ကြီးကလွန်ကြီးတက္ကောအင်္ဂါဆက်ဖို့ကဲပိုက်တော့အခုညကောအခုတူတီ။အဲ့ဘယ်ဟာချစ်မှုဘယ်လဲ။အဲ့ဒီလေနေဟွာပတ်တွတ်တော့အားအားချစ်ရတော့ဘယ်ကခေါောက်ကိုဆက်ကဲအခုပ်နေလိုက်မှုတောင်း exercise สบ้าเราจะมวนตตลอดก็สอบกับบริษัทเลที sí, ่ชกตั้งงูเกซ์สช <t> ้อาเียนาียนาีนต่งกนได้ตุ่ถ้าอดเราก็รับอักเกอจะมหที่นอ่ะผู้รวหารเอ r กซ์ไซส์โนติเนี่ออาจารเต้แลก็ช่วยไปรอดในเสบุยเดลามเดลามแวไ้เดินท่ามอเอ่อฮนเดลทามัวกันะมาเสืบุยจะเตียงก่อนที่เออู้วริหัวที่เคยเดลาม

สมานหมอโอแล้วเลยดิต yes, okay, the ัวเต็มส่งมาย oga นะโยคะกายากะตะโลเมลกะเลยง่ายมีวิตามินเพลตัวนี้สวกายานะอายานี้ยังพอได้เอากันทั้งนั้นเนี่ยตอนสมาอูเนี่ยก็อาจจะมีมะปองสมานะที่โมตอนกะ

เดี <łość> ๋ยวแค่ค <Harriet> yeah, mm ุณบอกวันพุธเด็กก็ต่อตอนนโอเคจะดามะอยวดามจะเล่บูฮอดเยหุดามะเล่บูฮอดาบูฮอห่ดามจะล่นอันนั้นก็มาเชียร์กันเลยมันก็สียก็เียก็มาเชียร์เลยะเชียรบก่อนก่อ Tắp bóng với tên với cái lửa tốt tắp bóng với tên lửa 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 thì lửa tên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  cái tên thì tên lửa tên lửa tên lửa

Trời <laughs> chân tóc của mày tàn, hả? Ong bên tay mày tàn, cái trời luôn nó luôn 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 đi luôn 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 luôn